หลวงพ่อตุ้ยบวชอยู่นี่ดนแล้ว แต่ผัดย่านผีหลอกซะเด้ ก็เลยไปเอาหลานมาบวชเป็นหมู่ หลานเฮ็ดอีหยังเล่นอีหยังก็ต้องเล่นนำหลานเฮ็ดนำหลานคันบ่เฮ็ดก็ย่านหลานสึกหนีจากสั้นแล้ว
เฮ้ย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  เน่เลย เอาเป็นหนังก็เด้อมันคือมวนเห่าหันเด้อเหรอจูอ่ะ เป็นว่าทองน้ำเสียหนังสือก่อนละวะ มาไล่ยิงปืนก็เฉยอยู่เนี่ยสอนบ่จือบ่จำมือได้กับมือเก่าอยู่วัดอยู่ว่าสิมาไล่ยิงกันหยอกกันโอ้อายบ้านอายเมืองคนโอ้อันนี้กันเนี่ยยี่หลี
หลวงพ่อ
ไม่หยังละเนี่ย โอ้
หลวงพ่อก็เล่นเป็นเรื่อง หลวงพ่อก็เล่นเป็นเรื่อง หลวงพ่อก็เล่นเป็นเรื่อง
หลวงพ่อเป็นหยังมานอนอยู่นี่ หลวงพ่อเป็นหยัง หลวงพ่อ เอาหลวงพ่อคือเป็นอะไรสั่น ฮะ บ่สำบายบ่ ไม่หยังไม่หยังเอา
แม่ล่ะเจ้าน่ะก็ได้
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าหลวงพ่อตาย
คือนี่ข้อยก็ฝันดีคือกันนะก็ว่าสิซื้อคักๆละสามตัวคักๆบัดนี้
มึงไปฟังอยู่นี่ว่ามันมาทำบุญนี่นะมาโสเรื่องเลขนี่เลยส่ง อย่าไปข้างไข่ครับอบายมุขเลยแม่เว้ยที่จริงข่อยบ่มักจังเม็ดเรื่องโบกเรื่องไผ่ไก่สกาหวยเฮ้ยบ่มักจังน้อยนี่เด้อ แต่ว่ามันสีดาคือจะด่าตะดวนอยู่แต่ว่า ด่าก็ยังเจ้าผมมาจังหันนี่ล่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะสูหนูกับร่องๆมึงเนี่ย คือสิเราหัวกันได มัน
อันนี้แล้ว
เจ้าเราพาเป็นกันได โอ้วันนี้เห็นไม่ออกมาหลายผู้หลายคนเนาะมาส่งไข่เว้ย คือสิอินอยู่แล้วก็เม่นไปหมด โอ้จังสีเนี่ยแม่เนาะเขาวัดเขาว่าดีๆสิเนี่ยเป็นตำรวจด้วย โอ้ในเวลาตัวนี้ เป็นนายตาก็โยมนี่ก็ได้บ่เห็นเราไปได้เหรอ
สบายดีหลวงพ่อ
สบายดีนะ
ขอทางเลย
บ่ได้นายตา
มาสวยมาสวย
อ้าว ลูกของอาตมาเนี่ย
มาสวย
ยังว่าถามหาอยู่ไปจังได้สักทีเดียวเนี่ย
ไม่ยังไงไม่ออก
โอ้ ออมน้องงัวตัวลูกเน้น
น้องงัวตีหลวงพ่อเพิ่นว่าฉัน
บ่ <laughs> เออ เอาตึกบ่ โอ้ โอ้ หลวงพ่อเพิ่นบ่สันบ่ลูกเณร โอ้คันซั่นกะเอาถวายเณรซะเพิ่นบ่มัก
พี่ของรักษาตัว
โอ้ติ เพิ่นมักจังซี่บัดใด
พระใหญ่ๆมีของรักษาเพิ่นบ่ค่อยมัก
เออ
สิแม่นควบเน้นล่ะ
ปาดโธ่เณรมาคือคักแท้ หัวแหลมส่ำหัวลิงเนาะ
บ่มัก
โอ้น้องงัวใหม่ๆทั้งนั้นเลย
หลวงพ่อสิลุกไปใส่น้อคนหน่อย
นอน
เอ้า
ไอ้เนี่ยน้อยสัพพิยถาเอาโลด
ว้ายมาว่าจังซั่นน้อหั่น ลูกเณร
เออ ให้เน้นฉันจะเด้อหลวงพ่อบ่มีปากดอก
ปาดโธ่คันบ่ย่านผีหลอกหลวงพ่อคือสิเมียนเณรเนาะพี่น้อง
โอ้ จักสิไปใส่น้อบาด โอ้ย
เสียใจที่บ่ได้สันน้องงัว หลวงพ่อก็จักเสียจังใด ก็เลยคิดว่า เฮ็ดปริศนาธรรมซะบ่ ให้พ่อออกแม่ออกได้ฮู้ข่าว
หยังครับ
เรื่องของกู กูบ่ได้ฉันน้องงัวกับพ่อสิงห์เรานี่แหละไปไกลๆกูไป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 ไกลๆกูเลย
อ้าว หลวงพ่อ มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่น้อขอหน่อย เอ้า หลวงพ่อ เป็นหยังคือปากแดงจื้อครึ่งจังสั้นล่ะขอหน่อย ปากเป็นอีหยัง
ปากที่เนี่ยมันปากอยู่บ่คันมันปากมันคือบ่ได้ฉันน้องงัว
อุ๊ย คนใดเครียดโอ้ยเครียดฉันบ่
จ้างก็บ่เครียดแต่มันเสียใจว่าบ่ได้กินน้องงัวนี่ติ
หลวงพ่อเฮ็ดหยังหลวงพ่อ
เฮ็ดหยังไงมันอยู่กับกูไปหนีไปเจอกันไป
ปากแดงใจว่า
แดงเป็นเรื่องกู ก็เป็นพ่อชิงนี่แหละกูไม่ได้กินน้องงัวอยู่เลยนะไปไกลๆก็ไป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 
มื้อนี้ผัดมีพี่น้องมายามเป็นพี่น้องมาจากกรุงเทพนั่นล่ะครับ
หลวงพ่ออยู่ไหมครับเณร
อยู่ครับ
หลวงพ่อท่านชื่ออะไรเนี่ย
หลวงพ่อตุ้ยครับ
หลวงพ่อตุ้ยบอก
ครับ
รบกวนเณรไปตามหลวงพ่อตุ้ยได้ไหมว่ามีน้องชายมาหาจากกรุงเทพ
ได้ครับ
นะรบกวนเณรแค่นี้นะครับเณร
แต่หลวงพ่อปากไทยบ่เป็นเด้อ
ไม่เป็นไรเณร ผมเป็นพี่เป็นน้องกับหลวงพ่อเขา เดี๋ยวรบกวนเณร ไปตามให้หน่อย ได้ไหมครับเณร
อย่าฝ่าไปอย่าฝ่าไปนั่งหันจะเข้าก่อนคอยสิบอก
เณรเป็นไงครับ เดี๋ยวเณรไปตามได้ไหม
หลวงพ่อเพิ่น หูบ่ดีเพิ่นหูหนวก
เหรอฮะ โอ้เมื่อก่อนนี่ หูดีๆอยู่ที่หูหนวกแล้วเหรอ
ครับ
เอาแล้วให้ผมทำยังไงนะครับเณร
เว้าดังๆเด้อเว้ากับหลวงพ่อน่ะเว้าดังๆ
ครับผมเดี๋ยวว่าดังๆเอาไม่เป็นไรเดี๋ยว เณรพาผมไปหากันแล้วกันหรือว่าจะ ไปด้วยกันดี
ผมจะไป ผมสิไป
เณรไปบอกบ่
ครับ
อ้าวโอเคไปบอกหลวงพ่อให้มาหาผมบอกน้องชายมาหา มาจากกรุงเทพ
หลวงพ่อครับ
ไม่อย่างอ่ะโอ้ยไปพิวพิวญี่ปุ่นกูเศร้าเลยนะมึงเนี่ย หมดอารมณ์ละ มีหยังบอกมาเลย
หลวงพ่อผู้ใดผู้มาหาหลวงพ่อ
เอ้าอยู่ใส่ละตุ้ย
หน้าคือกันเปียบเลย
โอ้พันไหวแล้วฮะเนี่ยคนคือกันกับมีอยู่ตุ้ย
ที่ว่าปากไทย
ปากไทย โอ้ยมาสั่งว่าแท้บอกน้ำเป็นบ่ได้ปานนี้เหรอ อยู่ใส่ละตุ้ย
อยู่พุ่นนะครับ
โอ้นั่งอยู่นอกพุ่นอ่ะ
ครับ
โอ้ยคือบ่พามาหาซั่นน่ะให้หลวงพ่อไปหาคนติ
แต่ว่า
ไม่หยังอ่ะ
เพิ่นหูหนวก
หูหนวก
ครับ
มันที่บอกกันรู้เรื่องบ่ล่ะตุ้ยบัดเนี่ย
บอกแห้ง
ต้องห้องแห้งจังรู้เรื่อง ตายที่ถือญาติไฟได้เนาะหูตึงบัดนี้ตายกูตายตายไปพาหลวงพ่อไปหาเบิ่งไปพูดจังได ไปไปบ่ล่ะตุ้ยนั่งอยู่ไสแขกนี่
เอาสวัสดีหลวงพี่
โอ้หวัดดี
โอ้โห
ไปจังไดมาจังไดก็ได้น่ะ
ผมมาจากกรุงเทพครับหลวงพี่ ได้ยินข่าวว่าหลวงพี่อยู่นี่เลยผมต้องมาหา
โอ้เต้าประทิตอ่อนน่ะ
แม่นแล้ว โอ้ยอ้วนท้วมสมบูรณ์ดี
เป็นจังไดที่กรุงเทพอ่ะพ่ออยู่พ่อกินบ่ก็เหรอ
พออยู่พอกินอยู่
ทำมาค้าขายเนี่ยเด็กก็ว่าทั้งพุ่น
ผมไปค้าขายครับหลวงพี่
กับพอได้ใช้เรื่องเงินทองอ่ะเหรอ
พอได้ใช้อยู่หลวงพี่
โอ้แสดงว่ามาถึงบ้านเราวันที่เท่าไหร่ตอนไหนเนี่ย
ผมมาถึงเมื่อวานนี้ครับหลวงพี่พอดีเขาบอกว่าหลวงพี่อยู่นี่แล้วผมก็มาเจอเณร
โอ้
ก็บอกว่าพี่อยู่ในข้างใน
เห็นเนียนตุ้ยเดินไปบอกว่ามีคนมาเยี่ยมมาญาติหลวงพ่อมา
ครับ
ก็เลยมาสะดอก
ครับผมดีใจเลยครับมาเจอหลวงพี่ที่นี่แล้วครับ
เอ้าถามก็ถามต่อไป แล้วมันมึงหูหนวกก็เฮง
ไม่เคยหูหนวกสักที ใครบอกว่าผมหูหนวกให้หลวงพี่
แล้วมันมาบอกกูว่าแห้งตายบันทนาหัวตายชื่อๆบ่มันตกแน่นอีกหรอกตีฮะเนี่ย
เณรหนวกหลวงพี่บอก
นี่มันบอกว่ามึงหูหนวก
เอ้า ไม่ได้หนวกหลวงพี่หูดีอยู่นี่
โอ้ยเน้นเห็ดกูอีกแล้วนั่นได้ก็ได้ตกแต่เน้นอ้อยต้อย
เอา ทำไมเป็นอย่างนั้นเราเณรน่ะ
มันจังไรดีแล้วล่ะบัดเนี่ย
ทุกทีเลยเหรอโบ
โอ้ยบักนี่ดื้อ กูมาจากอายเจ้าของจะเนาะเน้นโอ้ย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 
โดนเณรหลอกอีกแล้วหลวงพี่น่ะ
โอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ย บัดดีอ่อน
ครับ
เฮาต่างคนต่างหูดี
ครับ
เฮามาบอกกันค่อยๆนะ
ได้ครับหลวงพี่ครับนี่
เณรเอ้ยเฮ็ดปานนี้ตัวหลวงพ่อปานนี้เจ้าบ่ย่านขี้กากินหัวสันติ
แม่ อีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยอ่อนอ่อนนี่ ตกแต่นี่หน่อยมาได้เฮ้ยมาดีบังดู เจ้าว่าหยังก็มาน่ะเจ้าว่าข่อย
ยังไงล่ะหลวงพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าว่าข่อยหูหนวกกะติ ป้าพี่โตมันต้องเอากันจักหน่อยล่ะหูดีก็รอน้องข่อยมาย้ำตัวว่าหูหนวก
เป็นยังไงหลวงพ่อ
มึงอย่ามาล้อเลียนกูเด้อ ศูนย์มาเท่าเลยเนี่ยตัวกูหูหนวกหูหนวกหามันเนี่ย เอ้ย เนียนกันเนียนอีหลีเว้ย
หลวงพ่อเครียดให้เณรยังบ่แล้วเรื่องน้องงัวต้องหาทางฉันให้ได้
ตุ้ย ตุ้ย ว้ายมันสบายคือยังเนียนเถอะเนี่ยตุ้ยเมื่อวานนี่ข่อยสูตรเนี่ยมาเจ้าอยู่วะศูนย์และเครียดแง่งจ้อย แม่ออกเอาน้องงัวมาถวายแล้วว่าข่อยบ่สันน้องงัวแล้ววันนี้มันหมายความว่าจังได๋วะต่อยฮะงงไปงงอยู่เนี่ยเอาบ่ได้ข่อยบ่ยอมของดีเจ้ารอกินผู้เดียว มื้อนี้เจ้าต้องไปหาน้องงัวมาให้หลวงพ่อฉันเด้อ
แต่ว่า
ฮะ
หลวงพ่อต้องจกเอาเอง
ว้าย ใส่เน้นจะมาบอกหลวงพ่อโจกอีกจะเด็ดเด้อนะฮะ โอ
หลวงพ่ออ้ยากกินหลวงพ่อก็จกเอาเองตัว
ว้าย มาเตรียมแก่เถอะเนาะอยากอยู่นั่นล่ะแต่ว่าที่ใส่เน้นบ่ได้ตีเด้อเนี่ยให้จกเองมาเถอะ
ครับ
จกทำได้ล่ะเนี่ยจังได๋มันจะได้กินน้องงัว
ไปตรงนี้แล้วครับ
เฮ็ดจังได๋ล่ะที่จะได้ จกแบบใดข่อยบ่รู้จักนิดหน่อย
ยามมันขี่ออกอะจกเข้าไปเลย
ว้ายมันสั่งว่าเถอะ เอาไปพาข่อยไปจกกระจกร้องเบิ่งกันน่ะมันตกนี่มาหลายเที่ยแล้วไปตุ้ยอยู่ไสพาข่อยไปว่าโธ่มันต้องสั่นแล้วมื้อเดี๋ยวบ่สั่นบ่ยอม ซอยข่อยแน่น้อยม่วงนุ่มฮักข่อยแน่น้อยโอ้ยน้อยซอยข่อยแน่น้อยโอ้
อย่านะหลวงพ่ออย่านะหลวงพ่ออย่านะ อย่านะ อย่า
น้อยน้อยม่วงยุ่มหัดมือข่อยแล้วน้อยโอ้
บาปบ่แพ้บุญหัวหลายจนเป็นลม
ยหลุดจนได้น้อย มันผู้ใดอะไรมาบอกกูจกดากง่วน่ะน้อยน้อยโอ้ยมันบ่ได้น้องเดี๋ยวน้อยมีแต่ฉี่กันคักก็เดี๋ยว
หลวงพ่ออยากฉันหลายจนกลายเป็นคนป่วยนอนโซ่
โอ้ ยน้อยเอ้ย